วันนี้นะครับแอดมินจะพามาชมรถครอบครัวนะครับ ขนาด เจ็ด ที่นั่งนะครับที่สาขาใหญ่ ของประเสริฐผลของเรานะครับ มี สอง คันนะครับ ตอนนี้เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับคันนี้เป็น Ford Everest ปี สองพันสิบแปด นะครับ มาในโทนสีแดงดุดุเซ็นเซอร์รอบคันนะครับคันนี้ขับ สี่ ล้อนะครับ ลูกค้าคันนี้นะครับมีซันรูฟขนาดใหญ่มาให้นะครับสำหรับด้านในนะครับ มาต่อกันที่คันที่ สอง คันนี้เป็น m ิ X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้ขับ สอง นะครับ ภายในเบาะหนังทั้งคันนะครับ คันนั้นก็เบาะหนังทั้งคันเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็คันนี้มาในโทนสีเทานะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันเช่นเดียวกันนะครับ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันบ้างนะครับ นี่ ด้านหน้าก็จะหล่อๆประมาณนี้นะครับ สำหรับด้านหน้าของตัวรถนะครับ คันนี้เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับ ตา ไฟหน้าสวยๆแบบนี้กระจังหน้าโครเมียมนะครับ คันนี้ กระจังหน้าโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ คนละแบบคนละทรงกันเลยนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ลูกค้า หากลูกค้ากำลังมองหารถ ครอบครัวขนาดใหญ่รถเจ็ดที่นั่งนะครับ แนะนำสองคันนี้เลยนะครับ มี m ิ X กับ Everest นะครับสำหรับวันนี้ แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ